2025 Toyota Hilux Champ EV ไอคอนที่กลับมาในรูปแบบไฟฟ้า ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง X Auto 586 วันนี้เราจะพาคุณสำรวจโลกยานยนต์ล่าสุดและยอดเยี่ยมที่สุด และวันนี้เรากำลังพูดถึง Toyota Hilux Champ EV 2025 รถกระบะระดับตำนานที่ได้ก้าวเข้าสู่ยุคไฟฟ้าอย่างเต็มตัว แต่ยังคงรักษาความน่าเชื่อถือความทนทานและความอเนกประสงค์ไว้เช่นเดิม ไปดูกันว่ามีอะไรที่ทำให้ Hilux Champ EV โดดเด่นในด้านภายนอกภายในสมรรถนะและราคา ภายนอกที่โดดเด่น สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือการออกแบบภายนอกที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความทันสมัย ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิดที่บ่งบอกถึงความเป็นรถไฟฟ้า ไฟหน้า LED และไฟ Daylight DRLs ถูกออกแบบให้เข้ากันอย่างลงตัว ฝากระโปรงที่มีเส้นสายที่คมชัด และโลโก้ Toyota ที่โดดเด่นช่วยเพิ่มความสง่างามและทรงพลัง ด้านข้างตัวรถสะท้อนถึงความอเนกประสงค์และการใช้งานจริง เส้นสายที่ลื่นไหลช่วยเพิ่มประสิทธิภาพตามหลักอากาศพลศาสตร์ ขณะที่ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วพร้อมยางออฟโรดและโป่งล้อเสริมความแกร่งทำให้เหมาะกับการใช้งานทุกสภาพถนน ภายในที่ครบครันด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux Champ EV 2025 ผสมผสานความสะดวกสบายการใช้งานจริง และเทคโนโลยีอย่างลงตัววัสดุคุณภาพสูงเช่นพลาสติกแบบสัมผัสนุ่มหนัง และอลูมิเนียมขัดเงาถูกใช้ตกแต่งอย่างพิถีพิถันเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังรักโลกรองรับการเดินทางไกลและการผจญภัยแบบออฟโรด หน้าจอสัมผัสขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบบริการเชื่อมต่อของ Toyota ด้านล่างมีปุ่มควบคุมอุณหภูมิที่ใช้งานง่าย สมรรถนะไฟฟ้าที่ล้ำสมัย ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์คู่ให้กำลัง 400 แรงม้าแรงบิด 600 นิวตันเมตร รองรับการลากจูงได้ถึง 3,500 กิโลกรัมแบตเตอรี่ความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะวิ่งสูงสุด 400 กิโลเมตรชาร์จเร็ว 80%ใน 30 นาที ราคาและความคุ้มค่า รุ่นเริ่มต้นราคา 55,000 ดอลลาร์ และรุ่นท็อปราคา 70,000 ดอลลาร์ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในตลาดรถกระบะไฟฟ้า สรุป Toyota Hilux Champ EV 2025 คือนิยามใหม่ของรถกระบะที่ผสานความแข็งแกร่งและนวัตกรรมไฟฟ้าไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับงานหนักการผจญภัยหรือใช้ในครอบครัว ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตาม X Auto 586 สำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์ที่น่าสนใจเพิ่มเติม